กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงของนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์สำหรับชาวบ้านพบกับผมครับและท่านอาจารย์ฟาริดเด่นยิ่งโยชน์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับเราก็ ผ่านมาสี่ฉบับนะครับสำหรับสาร
ครับ
ก็ได้ทั้งแง่ของ ประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองและแม้แต่เรื่องของจริยธรรมเองซึ่งแฝงอยู่ในสารเหล่านั้น
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เราคงจะเริ่มต้นกันที่สารฉบับที่ห้านะครับก็คงจะต้อง ขออนุญาตอาจารย์เริ่มกันได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับสารฉบับที่ห้านี้นะครับ
ได้ครับได้ครับผมครับ
สารฉบับที่ห้านะครับท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามท่านมีสารถึง อัชอัสบินกอยส์ครับ เนื้อความก็คือ แท้จริงท่านไม่ได้รับมอบหมายตำแหน่งเจ้าเมือง เพื่อให้รวบรวมทรัพย์สมบัติอันมหาศาลและบริโภคอาหารเครื่องดื่มรสดี ในทางตรงกันข้าม มันเป็นความไว้วางใจที่มอบให้ท่านดูแลและรักษา มันเป็นความรับผิดชอบที่วางลงบนบ่าของท่าน ผู้นำของท่าน ซึ่งก็คือหมายถึงตัวท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามเอง ได้แต่งตั้งท่านเป็นผู้เลี้ยง และดูแลสัตว์ของประชาชน ท่านไม่มีสิทธิ์ กระทำสิ่งใดตามที่ท่านปรารถนา และกระทำการโดยเอกเทศโดยไม่แสวงหาการปรึกษาหารือและการอนุญาตของพวกเขา ในภารกิจที่สำคัญของรัฐและสาธารณชน การตัดสินใจของท่านต้องวางอยู่บนข้อเท็จจริงที่เป็นจริง และเหตุผลที่แข็งแรง สิ่งที่ท่านควบคุมดูแลอยู่ คือทรัพย์สินส่วนหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเป็นเพียงผู้ดูแล ท่านไม่มีสิทธิ์ที่นำทรัพย์สินส่วนใดไปใช้เป็นการส่วนตัว ข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะไม่ให้โอกาสข้าพเจ้า ในการใช้โอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อการเป็นนาย ที่ทำหน้าที่อย่างรุนแรงและผู้ปกครองที่เข้มงวด หวังว่าท่านคงจะเห็นแสงสว่างนั้น สารก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็แน่นอนครับคงต้องเรียนถามอาจารย์แล้วนะครับว่า ผู้รับสารคือท่านอัชอัสบินกอยส์เนี่ย ท่านคือใครแล้วเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไรครับสำหรับการเป็นที่มาที่ไปของสารฉบับนี้ครับ
ครับ ครับ ก็คือหลังจากที่ท่านอิหม่ามอะลีได้เป็น คอลิฟะห์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านได้จบสิ้นการทำสงครามกับ ทางฝ่ายของท่านหญิงอาอิชาแล้วเนี่ยในระหว่าง หลังจากสงครามแล้วท่านก็ส่ง คนของท่านไปเป็นเจ้าเมืองในที่ต่างๆอย่างที่เราได้เคยพูดคุยกันมา อัชอัตบินกอยส์เนี่ยนะครับถูกส่งไปเป็นเจ้าเมืองอยู่ที่แคว้นอาเซอร์ไบจาน นะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในแถบ
อืม
ทิศตะวันออกของ ประเทศอิหร่านนะครับแล้วก็เข้าไปในประเทศทางแถบเอเชียกลางทั้งหมด นะครับก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็มีประเทศที่มีชื่อว่า
อืมครับ
อาเซอร์ไบจานด้วยนะครับซึ่ง ในสมัยโบราณเนี่ยแคว้นอาเซอร์ไบจานก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเปอร์เซีย นะครับซึ่งกินเนื้อที่ไปถึงประเทศอาเซอร์ไบจานประเทศอุซเบกิสถาน
อืมครับ
ประเทศทาจิกิสถานประเทศประเทศเตอร์กิสถานพวกนั้นนะครับ เมื่ออัชอัตบินกอยส์เนี่ยได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองแล้วเนี่ยนะครับโดย นิสัยใจคอของอัชอัตบินกอยส์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีความจริงใจ ต่อท่านอิหม่ามอะลีนะครับแล้วก็ การประพฤติปฏิบัติพฤติกรรมของเขาในระยะต่อมาเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่า เขาจะเล็งเห็นในเรื่องของผลประโยชน์ในโลกนี้มากกว่าผลประโยชน์ของอิสลาม
ครับ
เมื่อไปเป็นเจ้าเมืองที่อาเซอร์ไบจานเนี่ยอัชอัตบินกอยส์ก็เริ่มรวบรวม ทรัพย์สินเงินทองต่างๆเข้าสู่ไบตุลมานนะครับ ภาษีต่างๆแล้วก็ ภาษีส่วยหรือว่ายิซยะห์ที่เก็บมาจากประชากรที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมนะครับ ก็เป็นจำนวนมากเพราะว่า มีชาวเผ่าต่างๆที่อยู่ในเอเชียกลางเนี่ย ในในอาเซอร์ไบจานเนี่ยยังไม่ยอมรับอิสลามก็ โดยหลักการข้อหนึ่งคือถ้าว่าประชากรเหล่านั้นไม่รับอิสลามเนี่ยก็สามารถจะนับถือศาสนาอิสลามเดิมนับถือศาสนาเดิมของตนเองไปได้แต่ต้องจ่ายภาษีให้กับทางรัฐซึ่งมีอัตรา
ครับ
แน่นอนนะครับ
ครับ
อัชอัตบินบินกอยส์นี่ก็ได้รวบรวมทรัพย์สินนี้แล้วก็ นำมาเป็นของตนเองนะครับเริ่มเมื่อถูก
อืมครับ
ตำหนิหรือว่าท่านอิหม่ามอะลีได้ส่ง สารฉบับนี้ไปเป็นการ เตือนนะครับแล้วก็คาดโทษอัชอัตบินกอยส์เนี่ย แทนที่เขาจะสำนึกในสิ่งที่ทำไปเนี่ยก็นำเอาทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่ ฉ้อราษฎร์บังหลวงมาได้เนี่ยหลบหนีไป
อืม
แต่ว่าได้รับคำปรึกษาหารือจากสหายของท่านของเขาก็คือฮิช อันกินดีนะครับซึ่งเป็นคน ที่มาจาก แถบเยเมนก็เป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งของท่านอิหม่ามอะลีเหมือนกัน
ครับ
ก็ให้คำแนะนำว่าให้กลับไปพบอิหม่ามอะลีแล้วก็สารภาพความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยก็จะอภัยโทษให้
ครับ
อัชอัสบินกอยส์นี่ก็เลยตัดสินใจนำทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดที่ตัวเองหอบหลบหนีไปเนี่ยไปพบกับท่านอิหม่ามอะลี ท่านอิหม่ามอะลีก็ได้สอบสวนแล้วก็มีการคำนวณ
อืม
เงินทองต่างๆที่ ได้ฉ้อราษฎร์บังหลวงไป
ครับ
หักส่วนที่เป็นเงินเดือนเป็นค่าใช้จ่ายค่าตอบแทนของเขาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ติดลบต้องจ่ายคืนไบตุลมาลเนี่ยถึง สี่แสน ดิรฮัม
โอ้โห
ครับท่านอิหม่ามอะลีก็ก็ให้อนำเงินอันนี้มาใช้แล้วก็ยังให้อัชอัสบินกอยส์เนี่ยอยู่ร่วมในในใน การปกครองท่านต่อไป
ครับ
ทีนี้ อัชอัสบินกอยส์เนี่ย ต่อมาได้มีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์อิสลามเพราะว่า ใน ระยะเวลาต่อๆไปเนี่ยเราก็จะไปถึงการทำสงครามของอิหม่ามอะลีกับมุอาวิยะห์ ซึ่งเป็นสงครามครั้งใหญ่เลยนะครับซึ่งก็จะมี
ครับ
ในสารฉบับต่อๆไป แต่ว่าเหตุการณ์สำคัญก็คือในระหว่างการสู้รบในสงครามกับมุอาวิยะห์ที่เรียกว่าสงครามซิฟฟินเนี่ยนะครับอัชอัชบินกอยส์เนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการ กำลังทหารส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะมีปีกซ้ายปีกขวามีทัพหน้าอะไรพวกนี้นะอัชอัชก็ดูแลอยู่อยู่ในในกองกองกำลังกองหนึ่ง ในระหว่างที่มีการสู้รบเนี่ยอัชอัชบินกอยส์เนี่ยก็ได้แสดงความเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกกลับกรอกไม่จริงใจต่ออิหม่ามอะลี ซึ่งมันจะอาจไปถึงที่ว่าเขาจริงใจต่ออิสลามหรือเปล่า ก็มีการติดต่ออย่างลับๆกับมุอาวิยะห์
อืมครับ
ในขณะนั้นในกองทัพของมุอาวิยะห์ก็อยู่ในภาวะที่เกือบจะพ่ายแพ้ต่อของอิหม่ามกับกองทัพอิหม่ามอะลีแล้ว ก็มีการติดต่อกันอย่างลับๆว่าจะมีการก่อกบฏขึ้นในกองทัพของอิหม่ามอะลี ก็คือเมื่อมุอาวิยะห์ได้ดำเนินแผนบางอย่างเนี่ยให้ทางอัชอัชบินกอยส์เนี่ย
อืม
รับรับแผนนี้ไปดำเนินการต่อในกองทัพของอิหม่ามอะลี แผนของมุอาวิยะห์ที่ว่านี้ก็คือว่าเมื่อเขาใกล้จะแพ้เนี่ย เขาได้ปรึกษาหารือกับอัมอิบนีอาสซึ่งเป็นกุนซือของเขา
ครับ
ซึ่งเป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งของท่านสุดาเหมือนกันครับซึ่งซึ่ง ตัวละครต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะพูดกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปถึงเหตุการณ์ในสงครามเหล่านั้นเราก็จะพูดกันในรายละเอียด
ครับ
แต่ว่าจากการปรึกษาหารือนี่แหละก็กำหนดทริคขึ้นมาหรือว่ากุศโลบายที่จะสกัดกั้นการรุกของอิหม่ามกองทัพอิหม่ามอะลีเนี่ยโดยการตัดสินใจเอา แผ่นที่บันทึกอัลกุรอานเนี่ยไปผูกไว้ที่ปลายหอกของทหาร แล้วก็ให้ทหารเนี่ยชูขึ้นมาว่า เราจะตัดสินด้วยกับอัลกุรอาน
อืมนี่คือตอนที่จะแพ้แล้ว
ตอนจะแพ้แล้วทั้งฝ่ายกองกำลังของอิหม่ามอะลีที่ได้ตกลงกันไว้เนี่ยก็รับรับลูก ขึ้นมาว่าเมื่อเขาจะตัดสินด้วยอัลกุรอานเนี่ยเราก็ต้องยอมสิ
ซึ่งคนกลุ่มคนที่รับลูกคือกลุ่มของ
กลุ่มมีอาชาบินกอยส์เนี่ยเป็นคนเป็นแกนหลักเป็นหัวหน้าทีมเลย
บิกอยส์นี่ด้วย ครับ
นะครับนี่ก็แสดงว่าเป็นการ ช่อฉนหรือว่าเป็นการ หักหลังอิหม่ามอะลีเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นเจ้าเมืองก็ก็คอร์รัปชันมาแล้ว
คอร์รัปชันครับ
ครั้งนี้ในวิกฤตในการรบครั้งนี้ซึ่งเป็นความเป็นความตายของคอลิฟะห์ของอิหม่ามอะลีเลยตำแหน่งคอลิฟะห์ของอิหม่ามอะลีเลย
ครับ
ถ้าชนะมุอาวิยะห์ครั้งนี้เนี่ยท่านก็จะเป็นคอลิฟะห์ปกครองอาณาจักรอิสลามอย่าง อย่างสงบแล้วก็จะพัฒนาอาณาจักรไปอย่าง มากเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าแผนนี้ก็เกิดขึ้นก็ทาง กองทัพทหารในกองทัพของอิหม่ามอะลีโดยการนำของอัชอัสบินกอยส์เนี่ยก็รับรู้ว่าเมื่อเขาจะตัดสินด้วยอัลกุรอานเนี่ยเราก็ต้องยอมรับ ก็ต้องมีการยุติ สงครามแล้วก็มาเจรจากันโดยใช้อัลกุรอานเนี่ยเป็นตัวตัดสิน อิหม่ามอะลีเนี่ยรู้ถึงแผนการเหล่านี้ดีแล้วเพราะว่าท่านก็รู้จักมุอาวิยะห์ดีแล้วก็ อัมริบนุอาสเนี่ยท่านก็รู้จักดียิ่งกว่าใครแล้วก็ ในในในช่วงที่เราถึงเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราจะได้มาวิเคราะห์ว่าอัมริบนุอาสเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นซอฮาบะห์ของท่านศาสดาคนสำคัญคนหนึ่งแต่ว่าจริงๆเขาคือเขามีนิสัยใจคอเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแผนนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอาเป็นว่าเมื่อกุศโลบายนี้ถูกนำมาใช้แล้วเนี่ยอิหม่ามอะลีก็รู้ทัน ก็บอกกับทหารของท่านว่า ฉันนี่แหละคืออัลกุรอาน ที่เคลื่อนที่ที่พูดได้อันนั้นเป็นกุรอานที่เป็นกระดาษซึ่งอยู่บนปลายหอกเนี่ยคือกุรอานนั้นพูดอะไรไม่ได้
อืม
นั้นฉันเนี่ยคือกุรอานที่พูดได้ต้องเชื่อฟังฉันดิ
อืม
อ่าจะจะไปหลงกุศโลบายอันนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบรรดาทหารก็มีปฏิกิริยาที่เรียกว่า ดาบที่เคยหันไปสู่ทหารมุอาวิยะห์เนี่ยก็จะเริ่มหันมาหาอิหม่ามอะลีละ
อืม
ทีนี้ ในวิกฤตช่วงนั้นเนี่ยก็มี กองกำลังกองหนึ่งของอิหม่ามอะลีที่นำโดยท่านมาลิกอัลอัชตัรเนี่ย ไปถึงที่หน้ากระโจมค่ายพักของมุอาวิยะห์กับอัมรุอาส
ครับ
กำลังจะเข้าไปจ่อคอหอยมุอาวิยะห์แล้วแต่ว่าในระหว่างที่เจรจาเนี่ยทาง อัสอัชบินกอยส์เนี่ยแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยก็ยื่นคำขาดว่า จะต้องยุติการรบแล้วก็ไปตาม มาลิกอัลอัชตัรเนี่ยกลับมา ในทันทีแล้วก็จะเกิดการจะมีจะมีการเจรจาเกิดขึ้น
ครับ
ท่านอิหม่ามอะลีก็ได้นำได้ได้ให้คนของท่านเนี่ย ไปแจ้งกับท่านมาลิกอัชตัรว่าให้กลับมาพบท่านที่ที่กองบัญชาการรบ มาลิกบอกว่าจะกลับมาได้ยังไงนี่เราอยู่จ่อคอหอยแล้วนี่เราจะเผด็จศึกอยู่แล้วท่านมาลิกอัชตัรก็ไม่กลับไงเพราะว่าจะเข้าไปเผด็จศึกอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
คนของอิหม่ามอะลีที่ส่งไปก็กลับมาแจ้งอิหม่ามอะลีว่ามาลิกอัลอัชตัรเนี่ยมาลิกอัลอัชตัรคือใครก็คือ ถ้าเปรียบว่าศาสดามุฮัมมัดมีอาลีเนี่ย
อืม
มาลิกอัชตัรกับอาลีก็คือเหมือนมูฮัมหมัดกับอาลีคือเป็นอาลีของเป็นเป็นมาลิกอัชตัรเหมือนกับท่านอาลีเป็นกับท่านศาสดา
อืม ครับ
ความสำคัญของมาลิกอัชตัรเนี่ย คน ทหารที่ไปตามก็มาแจ้งว่ามาลิกอัชตัรไม่ยอมกลับมาทำไงดี บรรดาคนที่ รับงานมาจากมุอาวิยะห์แล้วนี่ก็ขยับดาบให้กระชับขึ้นแล้วก็เป็นการส่งสัญญาว่า ยังไงก็ต้องเอามาลิกอัชตัรกลับมา
ครับ
คือถ้าไม่กลับมาเนี่ยอิหม่ามอาลีมีปัญหาแน่แต่ถามว่าอิหม่ามอาลีกลัวคนพวกนี้ไหม
อืม
อิหม่ามอาลีไม่ได้กลัวคนพวกนี้แต่มันเกิดเรียกวิกฤตการณ์แห่งการใช้ กุศโลบายหรือว่าแผนสกปรกเนี่ย
ครับ
ท่านก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ท่านจึงสั่งว่า
อืม
ให้ไปตามมาลิกอัชตัรอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาไม่มาเนี่ยให้เอาศีรษะเข้ามา
อืม
นายทหารคนนี้ก็ไปแล้วก็บอกว่าท่านอิหม่ามอาลีสั่งให้ท่านกลับไปด่วนเลย ถ้าท่านไม่กลับไปเนี่ย ท่านสั่งว่าให้เอาศีรษะท่านกลับไปแทน ซึ่งคำพูดเนี่ยมาลิกอัชตัรเนี่ยรู้เลยทันทีว่ามันวิกฤตละคือวิกฤตที่ท่านต้องกลับไปละถ้างั้นอิหม่ามอาลีไม่สั่งอย่างนี้
ครับ อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยท่านก็กลับไปเนี่ยก็มีทหารของฝ่ายมุอาวิยะห์เนี่ยยิงธนูเข้ามาแล้วก็เจาะที่แขนของมาลิกอัชตัร มาลิกก็หักก้านธนูทิ้งแล้วก็เดินกลับไปหาอิหม่ามอาลี
ครับ
แล้วก็สุดท้ายทางกองทัพของอิหม่ามอาลีก็ต้องยอมเจรจา กับทางกองทัพของ ฝ่ายมุอาวิยะห์แล้วก็การเจรจาเป็นยังไงก็เราอาจจะไปพูดกันในช่วงสงครามซิฟฟิน
อืม
ทีนี้เรื่องของอัชอัชบินกอยส์เนี่ยยังไม่จบ หลังจากที่รบในสงครามซิฟฟินแล้วเนี่ยแล้วก็เกิดการเจรจากันแล้วเนี่ยในระหว่างที่รอการคือในสงครามซิฟฟินพอยุติแล้วเนี่ยก็มีการตกลงกันระหว่างสองฝ่ายว่า จะมีการตั้งอนุญาโตตุลาการขึ้นมาตัดสินความขัดแย้งระหว่างทางอิหม่ามอาลีกับมุอาวิยะห์
ครับ
โดยให้เวลาหกเดือน ให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยสองคนฝ่ายของมุอาวิยะห์หนึ่งคนฝ่ายอิหม่ามอาลีหนึ่งคนแล้วก็ไปปรึกษาหารือแล้วก็หกเดือนครบก็มาที่สมรภูมิตรงเนี้ย แล้วก็มาแจ้งผลการตัดสิน ผลตัดสินของอนุญาโตตุลาการเป็นยังไงทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ฝ่ายมุอาวิยะห์นี่ก็ตั้งอัมรุบินอาสเนี่ยเป็นอนุญาโตตุลาการเลย
อืมครับ
ฝ่ายท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยก็ครั้งแรกเนี่ยตั้งท่าน อับดุลลอฮ์อิบนีอับบาส เป็นตัวแทนทางฝ่ายท่าน แต่ว่าโดยแผนของมุอาวิยะห์เนี่ยก็รู้แล้วว่าถ้าเอาอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสไปเนี่ย เสร็จแน่เพราะว่าอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสเนี่ยก็ถือว่าเป็น สุดยอดของท่านอิหม่ามอาลีของฝ่ายอิหม่ามอาลีเหมือนกันก็เกิดการไม่ยอมรับไม่ยอมรับนี่คือฝ่ายของอิหม่ามอาลีเองนะ
ครับ
ที่รับงานมาเนี่ยว่าไม่เอาอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส
อืม
ทางฝ่ายมุอาวิยะห์ก็ confirm มาว่าอับดุลลอฮ์ถ้าเป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเราไม่เอา แต่ว่าทางฝ่ายอิหม่ามอาลีเนี่ยไม่เคยบอกว่าถ้าอัมรุอิบนุอาสเนี่ยไม่เอา
อืม
ทำไมถึงทางอิหม่ามอาลีไม่เกิด กรณีนี้ขึ้นเพราะอิหม่ามอาลีก็รู้อยู่แล้วว่านี่มันเป็นแผนเขาอะ
ครับ
เขาจะเอาใครมาเป็นอนุญาโตตุลาการก็แผนแผนที่แผนสกปรกมันมีอยู่แล้วไง
ครับ
เมื่อไม่เอาอับดุลลาห์อับบาสก็เปลี่ยนเป็นมาลิกอัลอัสตาแทนก็ไม่เอาอีก
อืม
ก็ทั้งที่สองเนี่ยระบุชื่อมาเลยว่าเป็นท่านอบูมูซาอัลอัชอารี ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเจ้าเมืองบัสเราะห์ ซึ่งอบูมูซาอัลอัชอารีเป็นใครยังไงและก็อนุญาโตตุลาการเขาตัดสินกันยังไงเนี่ยเราเรายกยอดไป ในช่วงของสงครามซิฟฟิน
ครับ
แต่ในระหว่างที่รอการตัดสินของอนุญาโตตุลาการหกเดือนเนี่ย ฝ่ายของอิหม่ามอาลีส่วนหนึ่งเนี่ย ก็แยกตัวออกไปอีกโดยมี อาชอัสบินกอยส์นี่แหละเป็นผู้นำอีกก็เรียกว่าเป็นพวกคอวาริช
อื
อ่าคือบอกว่าที่อิหม่ามอาลีไปยอมแพ้อะไรเนี่ยมันไม่ถูกแล้วมันต้องสู้มุอาวิยะห์ไม่ไปโน่นอีก
ม ทั้งทั้งที่ตอนนั้นตัวเองก็เป็นฝ่ายที่ไปเห็นด้วย
อ่าเป็นฝ่ายอ่าเนี่ยก็ ทีนี้อาชอัสบินกอยส์เนี่ยก็รบในสงครามของของ ฝ่ายคอวาริชแล้วเนี่ย ในเวลาต่อมาเนี่ย อาชอัสบินกอยส์เนี่ยมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อจูดะบินบินติอัชอัส อิหม่ามอาลีต่อมาก็ถูกสังหารเสียชีวิตนะครับ ท่านตอนนั้นก็เกิดวิกฤตที่ว่ามุอาวิยะห์เนี่ยก็ประกาศตัวเองขึ้นเป็นคอลิฟะห์ หลังจากอิหม่ามอาลีเสียชีวิตแล้วก็เกิดการสู้รบกับท่านอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซน เพราะว่าบรรดามุสลิมส่วนใหญ่นี่ก็เห็นว่าอิหม่ามฮัสซันเนี่ยเหมาะสมกว่า
ครับ
แต่จากการสู้รบกันเนี่ยอิหม่ามฮัสซันก็ มีความคิดเห็นว่าถ้าสู้รบกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายที่ตายเนี่ยเป็นมุสลิมทั้งคู่ท่านก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดการนองเลือดระหว่างมุสลิมด้วยกัน จึงเกิดการเจรจากับระหว่างท่านอิหม่ามฮัสซันฝ่ายอิหม่ามฮัสซันกับฝ่ายมุอาวิยะห์
มาวิยะครับ
แล้วก็มีข้อตกลงออกมาว่า โดยโดยย่อๆก่อนนะว่า ในระหว่างเนี้ยให้มุอาวิยะห์เป็นคอลิฟะห์ไปจนกระทั่งเสียชีวิต แล้วหลังจากมุอาวิยะห์เสียชีวิตแล้วก็ต้องยกตำแหน่งคอลิฟะห์ของโลกอิสลามเนี่ยให้ท่านอิหม่ามฮัสซัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของทางฝ่ายตระกูลบันีฮาชิมมาตลอด แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ว่า มุอาวิยะห์เนี่ยก็วางแผนไม่ให้อิหม่ามฮัสซันได้เป็นคอลิฟะห์ก็คือไปติดต่อกับนางยูดะห์ บิน
ครับบินกอยส์
อัสอัสบินกอยส์เนี่ยซึ่งในขณะนั้นเนี่ยได้มาแต่งงานเป็นภรรยาคนหนึ่งของท่านอิหม่ามฮัสซัน
ครับ
ติดสินบน หนึ่งหมื่น ดิรฮัมแล้วก็สัญญาว่าจะแต่งงานนางยูดะห์เนี่ย กับยาซีดบินมาอาวิยะห์ซึ่งเป็นลูกชายของเขา
อืม
ให้วางแผนให้วางยาพิษอิหม่ามฮัสซัน
ซึ่งนางจูดานี่ก็รับทำ
รับทำแล้วก็สำเร็จอิหม่ามฮัสซันก็ถูกวางยาพิษโดยนางยูดาเนี่ยเสียชีวิต ก็ท่านเสียชีวิตไปก่อนมุอาวิยะห์ก็จึงวางกุศโลบาย ดำเนินการ โนมิเนตให้ยาซีดซึ่งเป็นบุตรชายของตนเองเนี่ยขึ้นเป็น คอลิฟะห์คนต่อไปเพราะว่า
โดยล้มเลิกข้อตกลงเดิม
เงื่อนไขนั้นไม่มีแล้วเพราะอิหม่ามฮัสซันตายไปก่อนแล้วไม่ได้ตายก่อนหลังมุอาวิยะห์แต่ว่าจากการวางยาพิษ นี่ก็จะเห็นว่าผลกระเทือนจากอัชอัสบินกอยส์เนี่ย มันมีมากมายถึงขนาดนี้ นะครับ
อืมครับ
ทีนี้ เรื่องสำคัญก็คือว่า สัญญาที่มุอาวิยะห์ให้กับนางยูดาไว้เนี่ยที่ว่าจะให้เงินเนี่ยให้นะครับเงินให้แต่ว่าที่จะแต่งงานกับยาซีดมุอาวิยะห์ก็ไม่ให้แต่งเพราะว่า ก็ยังวางยาพิษอิหม่ามฮัสซันได้แล้วเดี๋ยวก็ไปวางยาพิษยาซีดอีก
อืม
อันนี้ก็ล้มเลิกไป
อืม
นี่ก็คือความเป็นมาโดยย่อๆของอัชอัสบินกอยส์ถึงความ ร้ายแรงของเขา
อืมครับ
นะครับทีนี้เราอาจจะมีคำถามผมถามแทนเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำไมไม่กำจัดอัชอัสบินกอยส์ไปเสียเลย
อ่าครับใช่ครับเป็นข้อสงสัยครับ
อ่านะครับอาจจะเป็นคำถามที่เรามีความรู้
เพราะว่าเพราะแท้จริงแล้วตัวท่านอิหม่ามอะลีก็ได้รับทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของความที่เขาเป็นคนกลับกรอกมาตั้งแต่เนื้อเดิมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่า ท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยจะเป็นคนที่มีลักษณะหนึ่งที่ชัดเจนแล้วก็เป็นจุดเด่นของท่านเลยคือเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยที่ยังไม่เกิดขึ้น ท่านบอกว่าทำไปไปทำก่อนไม่ได้สมมติว่า คนคนนี้ในอนาคตเนี่ยจะต้องไปฆ่าใครสักคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนสำคัญ
ครับ
ก็เรารู้ว่าเขาจะเป็นฆาตกรในอนาคตทำไมวันนี้เราไม่ฆ่าเขาเสียเลยล่ะอิหม่ามอิหม่ามอาลีก็บอกว่าเราฆ่าเขาไม่ได้เพราะว่า เรียกว่าการกระทำการนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นความผิดยังไม่สำเร็จเนี่ยเขายังไม่ได้ฆ่าใครแล้วเราเราไปสังหารเขาวันนี้เนี่ยมันจะมีข้อพิสูจน์อะไรว่าเราสังหารเขาเพราะอะไร
ครับ อืม
นะครับมันก็เป็นไปตาม ก็เรียกว่าครรลองตามที่ อัลลอฮ์ได้กำหนดมาก็เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาที่ว่า บรรดาศาสดาของอัลลอฮ์หลายๆคนก็ถูกฆ่าแล้วทำไมเราไม่ศาสดาเหล่านั้นไม่ฆ่า คนที่วางแผนจะฆ่าท่านเสียก่อนแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นคำตอบให้กับอาชาร์บินกอยส์
อืม
แต่วันนี้เรามาพูดเรามาคุยกันในรายการของเราเนี่ยก็เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหมดแล้ว
ครับ
เราก็สามารถจะเรียบเรียงไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็น step ว่า อัชอัสบินกอยส์เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ในเวลาต่อมาเขาได้ก่ออาชญากรรมอย่างไรบ้างต่อ ต่อโลกอิสลามแล้วก็ต่อผู้ปกครองแล้วก็ต่อบุคคลสำคัญของของโลกอิสลามของเรา
โลกอิสลาม อืมครับ
ครับ
และจริงๆแล้วพูดถึงว่าในแง่ของการปกครองของท่าน อิหม่ามอาลีเองซึ่งก็ถ่ายทอดมาถึงจากที่อาจารย์พูดถึงว่าการปกครองท่านอิหม่ามฮัสซันนะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่า ท่านจะหลีกเลี่ยงการ หลั่งเลือดและเสียหายของบรรดามุสลิมด้วยกัน
ครับ
ถึงขั้นกับว่า แม้จะรู้ว่านี่เป็นอุบาย
ครับ
ให้ยอมที่จะหยุดการสู้รบทั้งที่ตัวเองได้เปรียบ
ใช่ครับ
แต่ท่านก็ยอมยอมแม้กระทั่งยื่นคำขาดให้กับคนที่ท่านรักที่สุดเป็นมือขวาของท่านเนี่ย
อ่า
ด้วยว่าถ้าไม่ยอมทำตามนะ
ให้ตัดหัวมาเลย
ให้ตัดหัวเลย
อ่า
คือยอมถึงขนาดนั้น
ครับผม
ซึ่งสิ่งนี้ก็ถ่ายทอดมายังท่านแบบ ฮัสซันอะลัยฮิสสลามเอง
ครับ
ที่ว่ายอมที่จะไม่ให้มีการหลั่งเลือดด้วยกันระหว่างมุสลิม
ครับ
โดยให้อำนาจตำแหน่งกับมุอาวิยะห์ไปก่อนเลย
ครับใช่
และแม้ว่า ท่านก็น่าจะรู้ในเบื้องต้น และในอนาคตด้วยซ้ำว่าต่อไปท่านเองก็จะถูกทอดชนตรงนั้น
อ่าคือถ้าเราศึกษาจากสารของท่านอิหม่ามอะลีทุกๆสารเนี่ย เราจะเห็นว่า คือมันไม่ได้แสดงว่า ท่านเนี่ยรู้ในในอนาคตแต่เหมือนกับท่านเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ เจาะลึกถึงธรรมชาติของมนุษย์ ที่ว่าถ้ามนุษย์คนนี้มีการปฏิบัติอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้แล้วก็จริงๆแล้วในชีวิตเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
มันก็จะเหมือนกับว่าท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยรู้ถึง กมลสันดานของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยเมื่อความผิดยังไม่เกิดการกระทำยังไม่สำเร็จเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใดๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อคิดของ
ครับ ครับ
ของสารฉบับนี้ที่เราได้รับนะครับ
ครับ เราก็คงได้จบกับสารฉบับที่ห้านี้นะครับด้วยครับ
ครับ
สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนะครับ ก็ พอดีกับเวลาเช่นเดิมครับอาจารย์ครับก็ท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์ตอนหน้าพบกันใหม่ กับนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์สำหรับชาวบ้านครับสำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์ฟริดเด่นยิ่งโยชน์ต้องขอลาไปก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์